ผมก็จะย้ายน้องเขาเลยเลยนะครับ ครับจริงๆก็ต้องปล่อยไว้อีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ น้องเขาต้องอยู่ใน ปุ๋ยอีกหนึ่งอาทิตย์แต่ การที่ผมเอาน้องเขาเนี่ย ลงในปุ๋ยจริงเลยหนึ่งอาทิตย์เหมือนกัน ลองดูนะครับอันนี้คืออทำแบบง่ายๆนะครับ รากก็ยาวอยู่นะครับ ผมจะย้ายน้องเขาเข้าสู่ อา อาหารจริงเลยนะครับ เนื่องจากรากของน้องเขาก็ยาวพอสมควรแล้วครับก็หยอดลงไปเลยนะครับ เวลาที่เรา ดึง ฟองน้ำออกจากกันนะครับเราต้องดึงในน้ำครับเพราะว่าให้รากเขาที่จะลอยที่จะไม่ไม่พันกันแล้วก็ขาดนะครับ รากเขา เยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นการอนุบาลในอาทิตย์ที่สองครับ เพียงแต่ว่า เราแยกเขาออกออกจาก ฟองน้ำเท่านั้นครับแต่ ครับเพื่อนครับวันนี้ เรามาติดตามน้องๆ เขานะครับเมื่อเอาเขามาลอยอยู่ในน้ำปุ๋ยนะครับวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับ เรามาติดตามดูว่าเขาจะเป็นยังไงทั้งในกล่องจริงแล้วก็ในกล่องที่ลอยน้ำนะครับ อันนี้คือ น้องเขาอยู่ใน ในน้ำปุ๋ยแล้วนะครับเป็นวันที่สามครับ แล้วก็อีกอย่างนึงคือ แบบนี้ครับแบบที่เราแยกน้องเขาออกมาอนุบาลในในน้ำปุ๋ยเหมือนกันแต่ว่าเราจะทำในกรณีนี้นะครับ ในกรณีนี้ ในในส่วนผมเองผมก็ก็จะใส่น้ำให้เยอะเยอะนะครับ เราต้องใส่น้ำให้เยอะๆนะครับให้มันเต็มนะครับให้น้องเขาลอย ให้น้องเขาลอยลอยให้ให้อ่ากลวยเนี่ย ให้เขาลอยลอยน้ำขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเป็นแบบกล่องใหญ่แบบนี้นะครับคือการอนุบาลเขาใน ในช่วงนี้นะครับ ข้อควรที่จะระวังคือ กล่องมันใหญ่แล้วมันลึกเราต้องมาตรวจ เช็ดระดับน้ำให้น้องเขาลอยอยู่นะครับ ให้ ให้แผ่นโฟมเนี่ย ให้โฟมเนี่ย อุ้มน้ำแล้วก็เปียกน้ำนะครับ ให้มีน้ำเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็ลมแรงถ้าเราเผลอ เราเผลอนะครับ รากน้องเขาก็จะได้ได้น้ำก็จริงอยู่แต่ว่ารากเขาก็จะฝ่อๆนะครับ เพราะฉะนั้น ในกล่องแบบนี้ เราควรจะเติมน้ำให้เต็มๆเลยนะครับกับน้ำจริงๆนะครับ ให้เขาลอยแบบแบบนี้ครับ อย่าปล่อยให้น้ำน้อยกว่านี้เพราะว่าน้องเขาอยู่ในช่วงที่อนุบาลนะครับ